ครับ
ต้ม
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการเปลี่ยนคลัตช์ L50L ครับ คูโบต้า L50L ครับ นะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์หมดนะครับ ดูครับ ดูแผ่นคลัตช์หมดครับ อันนี้คลัตช์ อันนี้คลัตช์ที่หมดครับ อันนี้ก็ คลัตช์แท้ครับ เทียบกันดูครับ โอ้โห คลัตช์ที่หมดกับคลัตช์ที่ไม่หมดนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนทั้งรังคลัตช์เลยครับ ชุดวีคลัตช์นะครับ แล้วก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งครับ คือน้ำมันรั่วในแกนเพลากลางนะครับ ตอนนี้ต้องได้ทำการเปลี่ยนซีลโอริงอีกครั้งนะครับ การถอดนะครับ ดูนะครับ การถอดสายไฟครับ ไม่ได้รื้อออกหมดครับ
เอาตอนนี้บ่เดี๋ยวนี้
เอาที่จำเป็นออกครับ ตามสภาพนะครับ
เลข 5 มา